เดี๋ยวพ่อจ้า ทำไร ทำไร
ไอ้กินไอ้ทำไรล่ะ
กินอะไร
แล้วกินอะไรเหมยอยู่นี่กินเกยเลยตอนเกยกินเกยกินปลาดุกเลยล่ะ
แล้วแม่ใจเอาไปแกง
แล้วแกงหรือมาตอนแล้ว
ยังไม่เสร็จที่มันต้องเอามาราดแกงเขียวหวานก่อน
ทำหรือ
ราดแกงเขียวหวาน
มันเปล่า
เดี๋ยวแม่ตาทำไมเลย
แล้วก็อีตำปลือนี่ก้องก็
นี่เราจะทำไมเล่อยู
อื่มอันนี้เลยทำอะไร
อันดับแรกใส่น้ำกะทิลงไปก่อนที่ลงไปเลยวำ
อ่า เตวางลงไป
นิดหนึ่งพ่อนิดหนึ่งก่อน
อ๋อใส่หนึ่งก่อน
ได้
ใส่ไม่ได้ไหม
เดี๋ยวเลยเอามาพัดกับเครื่องแกงก่อน
อ๋อ
นี่
อ่า
เครื่องแกงของเอกอร่อยค่ะวันนี้นะอันนี้ไม่ต้องใส่กะปิเลยนะ
อ่า
หรือว่าเคยเขาเรียกเคยใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่าไม่ต้องใส่ไปผสมเพราะว่ามันมีไอเร็ว
ใส่อ่ะ โอ้นี่ก็ร่มร่มเคยมาแล้ว
ใช่เขาใส่เคยไว้เรียบร้อยพอจ้าไม่ต้องกลัว
ยังทำไปต่อ ถึง
เปิดเลย
อ่าเปิดเปิดบล็อกเข้าไป
ไม่ชุดไม่ชุด
โอ้ โอ้ยจูด
อืม
อ่า
นี่ตักเครื่องแกงมา
อืม
นี่เท่านี้พ่อ
อ่า
ใส่ลงไปเอาพัดพอจ้าพัดตา
อืม
เอาพัด
ไฟมันก้าวกันเนอะ
ให้หอมๆก่อนแม่จ๋าจะดูก่อนว่าปริมาณเครื่องแกงนี่มันต้องใส่เลยไหม
อ๋อ มันต้องให้ balance กันเนอะ
balance balance ใส่ไปอีกคิดว่า
ว่า ทำเป็นเลยก้มกับข้าวมันทำเราทำไล่ปี
แม่จ๋าทำไหมพี่ หมุนใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใช่ อืม
จะได้เข้มข้น
บ้านเราก็เรียกว่าไล่เครื่อง
อ่าผัดให้หอมแล้วถึงเดี๋ยวเราใส่กะทิแล้ว
นี่ทำตามอ้อมเลยเว้ย
หอมแล้ว
อืม
หอมแล้วไหมคะ
แล้วมุกเป็นอะไรไม่รู้
เป็นหลัดด่วน
ตามเคยอ้อมแล้วไม่นางอยู่หน้าเตาหมออ้อมไปนางตามเคยละ
ตามกดเล่โด
อ๋ออ้อมแล้วไหมครับ บอกมันตีเห็นดูมัน
เออ
แต่ตามเปยอยู่เอาตึงตามเปยต่อ
พอว่ามันหอมแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยล่ะอ่า
ไม่ได้ทีเดียว
พอมันพัดได้มันหอมหอม
โอ้ย
อันนี้เราทำแบบเคนเคน
อืม
เคนเคน
เอาอย่าพื้นอย่านี่ คนเราทำอะไรมันต้องทำด้วยความเต็มใจอย่าไปแกล้งมัน
ไม่ใช่
อะ
ทำแบบไอ้น้ำมันกุ๊กกริกกันอ่าเพื่อที่จะราดบนไก่
อ๋อ เออ เออว่าทำอะไรแกล้งๆเราอยากพื้นอย่าไปทำอะไรคือเราทำตามใจเราเราบายใจกันทำ นี่ปรุงแล้วนี่ปรุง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 ได้
ปรุงเรียใส่นี่เลยน้ำตาลปี๊บใส่ไปนิดนึงเดี๋ยวเขาว่าหวานล่ะ ที่จริงแม่ใจใช่เลยแล้วบอกแม่ใจชอบหวาน
อืม ไม่รู้เขาไหน
คนเลย
เออแล้วเปลกันแล้ว แล้วเม่นได้เป้นี่คนเม่นคือคือเม่นเม่นไอ้ไอ้คือนั้นไม่หวาเลยแต่ว่า ไอ้นี่ก็มาหวาไหม
ไม่หวานไม่หวาน
เออแต่ว่าก็ก็ก็ยอมไม่ว่าเออหวานไปไหมคะเค็มไปไหมคะแล้วก็ไม่ใจจิ้มที่เอ๊ะเมื่อนี่ตักป้าไปให้ตักถ้วย อะไรจิ้มแล้วว่าเออมันไม่เค็มมันไม่มันได้แล้วแล้วเนี่ยเออ
อืม
ถึงแล้วไม่ไม่ได้จิ้มที่ก็รู้ได้แล้วรู้รู้จริงคน
เอาไปจ้าใส่เกลือแล้วนะใส่
ว้ายเกลือมาจังเลย อะไรแบบนี้เวลาเวลาคอมเมนต์เนี่ยนะคอมเมนต์ก็ตกใจเกลือแต่ไม่รู้ก็ตกใจเลยมันตกใจเกลือเอา
อันนี้ได้ไปนิดนึง
อืม
ยิดรัวมา
เอาแต่ปอดอีเราแต่ยังเป็นมั่วเคยดับปลิกินเองนี่
เอาใส่ไป
อืม จริงๆในในเครื่องเครื่องแกงเนี่ยมีมีเกลือไปแล้วกันผสมเกลือไปแล้วกัน
อืม
ต้องจิ้มก่อนอืม
ว่าใครชอบเข้มไม่เข้ม
มันแต่ก็เรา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 ใช้ปลาเราจิ้มปลาของเรา ในกล้องเราตัดเวลาในคลิปเราตัดตุ้มเลยอ่าแต่ว่าเราจิ้มปื้ด
เออ
จิ้มอร่อยเรานู่นแหละเราแกงกินเองใช่ไหมอืม
เดี๋ยว เช็ดอย่างเดียวใส่มะเขือพวงหรือว่าโลเวงบ้านใครเรียกอะไรคะ
อืม
บ้านพ่อจาเรียกเลย
เกลือพวง
บ้านแม่จานสุราษฎร์เขาเรียกว่าโลเวงค่ะ
ไม่รู้ใครเห็นไม่เห็นก็ยกให้ก็เลยเออเนี่ยป่านนี้เออไอ้นี่ที่บ้านนั้น
นั่น เขาเรียกโลเวง
อ่าเกลือพวง
บ้านใครเรียกอะไรในเมนมาด้วยนะคะ
อืม
ไม่ต้อง
ยุ้มลงไป
ไม่ต้องใส่มากใส่พอมีที่ท่านพ่อ
ได้เลยดูเลย
มึงจะกินพักนี่
อืม
อืมเสร็จแล้วก็ใส่ไอ้นี่ลงไปน้อยๆค่ะ
ไหนเลย
พริกย้อยค่ะนี่
อืม
ใส่ลงไปนิดเดียวพ่อเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปเอ่อ ใส่หน้าแกงเรา
น่ากินน่ากินน่า
แล้วก็ใบโหระพา
โอ้รับไอ้ไม่ร้องไม่ลงกรองสักทีที่
นี่ นี่
มันใต้อยู่กี่ปีแล้วล่ะคลิปนี้
ใบโหระพาค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ
อืม
ปิดแก๊สเอาไก่มาราดเลยทีนี้
นี่เลยเลยเลย
อืม
ราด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 ตักราดตักราด ราดไปเลย
อื
ว้าว
ม
ตีก่อนตีก่อนตีก่อน อื
อืมเอาเลยเอาเลยน้ำมันไปเล่นไปถึงฝั่งนู้นมันจะได้อยู่น่ากิน
ม มาตีก่อนนะ อ๋อ อ
อื
ม
ม
น่าจิน
ใส่พริกโรยไปนิดนึง
อ่า โรยโรยไปตะกี้โรยตะกี้โรยตะกี้
ราดด้วยใบโหระพาน้อยนึง
อ้ายเลยเลยเลย
แบบไม่ต้องกินข้าวคน
อืม เออ อืม
กินพักกันเหรอ
อืม อืมอืม
ไม่จากายากกันเนาะ
อืมอืมเออเอามามามาให้จิ้มกันมาให้ดู
ก็คำ
อืม
นี่ต้องแม่จ๋าชินปานี้เลย
อืม เกี่ยวไหมไม่ลายแต่เลยแต่ โอ้โห ดูเดือด
อืม
เดี๋ยวเลยตะกำอ่ะ ตัดว่าตัดกลึงวะไม่ได้กินหน้าจอกมัน ไปบางทีแต่หล่นปากหล่นด้วยมัน
ว่าแม่จ๋า
ไม่เลยว่าเคยผมไม่รู้
ก็แม่จ๋า
นี่นี่นี่ นี่ อืมมีถ้าใครจบแบบนี้ก็อย่าลืม กดเลย
กดแชร์
กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจ ให้เราด้วยแต่ถ้าใครสนใจเครื่องแกง
เครื่องแกง อืม
หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆอ่าเอกอร่อยบายไปที่วิชัย
ของเอกอร่อย อ่า
จะเข้าไปตั้งได้ติดเพจ
อ่า
เอกอร่อยนะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ